สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องเจภัทรพารวยแล้วก็ช่องบ่าวเส Channel เนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็ฝากติดกดติดตามเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เป็นจังไหนเนาะค่ะมื้อวานนี้เลขไทยเฮารัฐบาลไทย ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ เจภัทรก็จะมาเว้าเรื่องรัฐบาลไทยหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เจภัทรได้ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเน้นบ่ได้มื้อวาน เจภัทรมั่นใจเนาะค่ะว่าเก้ามาแท้เนาะค่ะสำหรับเลขไทยเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะกับฟันเก้าไปโค้งสุดท้ายแต่ว่าตัวจอบ่เข้าเด้อค่ะ เจภัทรเอาอีกแล้วค่ะ ไปเห็นเลขเลขท้ายสามตัวเวลามันก็เจภัทรจับกับเวลาอยู่ที่สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีสี่สิบสามนาทีเป็นเวลาที่เลขออกลางออกพอดีเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันไปออกเลขท้ายหมุนสามครั้งอีกแล้วเนาะค่ะหนึ่งเก้าสี่ตัวเน้นเจภัทรเนาะค่ะเนาะตัวเน้นหนึ่งเก้าสี่นี่ไปออกเลขท้ายอีกแล้ว พี่น้อง ออกเลขท้ายหมุนสามครั้งเนาะค่ะเจภัทรฟันให้เน้นให้เก้าสองเก้าสี่สี่เก้าเนาะค่ะเนาะสี่เก้าห้าเก้าแต่ว่ามันออกหกเก้าแต่ว่าเจภัทรก็ได้อยู่เพราะว่าเจภัทรจับแบบ ถ้าจับไปหลายมันก็จะหลายตัวเนาะค่ะที่จริงหกหกกับห้าองศามันตรงกันถ้าบ่มานำกันมันก็จะมากับลัคนาที่ว่าดาวเด่นเนาะค่ะเนาะก็คืองวดนี้ล่ะเจภัทรก็จะถ้าบ่มานำกันมันก็จะมากับลัคนาคือกันเนาะค่ะเนาะมันก็จะมีดาวตรงกันอยู่ก็ปรากฏว่าเก้ากับห้าเนาะค่ะศูนย์กับเก้าที่ไปจุดเฮาไปจุดอยู่วัดป่าเนาะค่ะที่ไปไปจุดอยู่พระพุทธรูปใหญ่เนาะค่ะเพิ่นให้เก้าศูนย์สี่แล้วว่าเพิ่นตัดสี่ออกสี่บ่ออกอีหลีค่ะสี่บ่มาเพิ่นตัดเหลือแต่เก้ากับศูนย์แต่ว่ามันมันมาบนกับล่างเนาะค่ะบ่มานำกัน มันมาบนกับล่าง มันบ่มานำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขธูปก็ได้แล้วก็เลขเจภัทรก็ก็เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเด้อค่ะเจภัทรก็ได้วิ่งกับรูดเนาะค่ะเมื่อวานนี้เจภัทรก็รูดที่ก็รูดแต่ว่าก็ไทยใส่ทุนสูงแต่ว่าก็ได้กำไรมากก็พอสมควรเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเฮาวิ่งเฮารูดนี่ก็ใส่ทุนค่อนข้างสูงแต่ว่าความเสี่ยงมันก็จะจะน้อยกว่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ใส่ทุนสูงคือกันเนาะค่ะเมื่อวานนี้ได้วิ่งได้รูดเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทย เจภัทรก็เจภัทรก็ผิดพลาดหน่อยนึงอะค่ะที่ว่าจริงๆแล้วอะมันมันก็ได้ที่ตัวจับอะมันเด่นทั้งนั้นเลยค่ะแต่ว่าแต่ว่ามันบัดมันบัดแยกกันมาเนาะค่ะเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้าจังซี้เนาะค่ะมันแยกกันมาอีหลีมันบ่มานำกันแต่ว่าแต่ว่าเลขที่วางทางช่องที่ว่าบ่าวเสเด้อค่ะเลขวิ่งสายป่าเพิ่น
ศูนย์เขา
เลขเลขวิ่งสายป่าของบ่าวเสเขาเด้อค่ะตัวจับ เขาตัวจับตัวเจาะเลยเนาะค่ะที่หาศูนย์เนาะค่ะเนาะ ของบ่าวเสเลขวิ่งสายป่าเพิ่นจะให้แต่ มือแรกคือเจพัดนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณเป็นจับดวงดาวคือกันแต่ว่าอาจจะมองมุมมองไป สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะมุมมองไปคนละทิศละทางเนาะค่ะเนาะอาจจะแต่ว่าเลขก็จะคล้ายๆกัน เพราะว่าก็คือว่าล่ะค่ะดวงดาวมันก็ค่อนข้างจะจะอันนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เจพัดจะวางแนวทางมื้อนี้วันที่สองตุลาเด้อค่ะเด้อสองตุลาหกห้า สำหรับเลขฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเลขฮานอยมื้อนี้ เจพัดก็ ยึดตามเวลาเลขออกเนาะค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสามสิบนาทีเนาะค่ะ เวลาพิเศษออกเนาะค่ะฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะเจพัดจะวิเคราะห์ให้เบิ่งให้ฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าบางที่เด้อค่ะบางที่มันดาวเด่นเจพัดจะจะให้ ตัวเดียวของน้อยเดียวจังซี้ น้อยพิเศษเจพัดให้ตัวเดียวจังซี้แต่ว่ามันก็จะมีบางที่เด่นสองจังซี้ก็ก็จะเว้าให้ฟังถ้ามัก บางครั้งเนาะค่ะอาจจะจับมาบ่ถูกเลือกบ่ถูกเพราะว่า ดวงดาวนี่มันค่อนข้างจะ ก็จะมีโดดเด่นอยู่สองตัวสามตัวประมาณนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะลัคนา อยู่ที่ราศีมีนเนาะค่ะตียางมีนนว่างสิงห์เนาะค่ะเนาะ หาหนึ่งหนึ่งหาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ทศมลักษณ์ได้อยู่ราศีธนูตียางธนู ธนูกับมีนนี่ก็คือเลขหาประจำราศีเด้อค่ะแล้วก็นวางพฤษภเด้อค่ะแล้วก็มีหกมารวมเนาะค่ะเนาะ หาหนึ่งหกเนาะค่ะเนาะสำหรับ อันนี้เฮาเว้าแนวทางของของดวงดาวเด้อค่ะแต่ว่าเจพัด บ่ได้จับตัวนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหานี่ หานี่ สวยเด้อค่ะหามื้อนี้ ฮานอยปักพิเศษเด้อค่ะฮานอยพิเศษแต่ว่าให้ระวังเบิ่นเด้อค่ะเด้อ ให้ระวังเบิ่นแหน่จักหน่อยเพราะว่าดาวมันอยากเบิ่นเบิ่นอยู่เด้อฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเจพัดเว้าบอกบอกเบิ่นยามใดนี่บ่มาเบิ่นแต่ว่าคันเจพัดบ่บอกแล้วเว้าเจพัดรูดเองมาตลอดอีหลีมันเป็นหยังเจพัดก็อยากให้แบบถึงเนาะค่ะแม่นเลขพิเศษมื้อนี้เด้อค่ะทั้งบนทั้งล่างนี่มีเปอร์เซ็นต์เบิ่นเด้อค่ะเลขฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ เจพัดว่าเบิ่นแต่ว่ามันจะมาบ่ นี่ล่ะ แต่ว่าคันเวลาที่เจพัดบ่เว้าเนาะค่ะมาเด้แต่ว่ามื้อนี้ก็จะเว้าคือเก่าเพราะว่าดาวมันเบิ่นเนาะค่ะ ก็คือว่ารัฐบาลไทยเจพัดว่ามันเบิ่นหนามันเบิ่นอีหลี มันก็เป็นแบบเดียวกันเนาะค่ะอันนี้ก็คือแบบ อันนี้ก็ดาวมันบอกเนาะค่ะดาวมันบ่งบอกส่วนจะเบิ่นบ่เบิ่นเจภัทรบ่รู้เด้อค่ะแบบใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เฮาเจภัทรเบิ่งดาวตอนนี้ก็คือว่ามันเบิ่นๆอยู่พิเศษเนาะค่ะตามเวลาเนาะค่ะเนาะ ตามเวลาเด้อค่ะ ราชาเป็นตนุเนาะค่ะเนาะ นี่ราศีมีนตียางตียางมีนพิษนาคเด้อค่ะเด้อ พิษนาคนวางสิงห์ ราชาเป็นตนุเนาะค่ะเนาะราชาเป็นตนุแล้วดาวเลขหาอยู่ที่แปดองศา อยู่ราศีมีนเนาะค่ะดาวเลขหาอยู่ราศีมีนอยู่อยู่บ้านเจ้าของเป็นเกษตราธิบดีเด้อค่ะเด้อตรียางมีน นี่มันคือกันแล้ว แล้วก็พิษนาคคือกันเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้ณวางกันราศีกันก็คือเลขสี่เด้อค่ะหาหนึ่งหาสี่คันเจียวกันง่ายๆเนาะค่ะเนาะคือหาหนึ่งหาสี่เด้อค่ะเด้อ ห้าหนึ่งห้าสี่พิเศษเด้อค่ะเด้อบาดนี้เฮามาเบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ทศมลักษณ์เนาะค่ะอยู่ที่ราศีธนูราศีธนูก็มีดาวเลขห้าประจำราศีคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ตรียางธนูณวางพฤษภเนาะค่ะเนาะนี่พฤษภล่ะหกแล้ว บัดที่นี้เฮาก็จะมาจับเจภัทรจะจับเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีดาวเลขสองซึ่งอยู่ราศีธนูเนาะค่ะตรียางธนู ซึ่ง เป็นพิษนาคคือกันเนาะค่ะ ดาวเลขสองกับเลขห้าค่อนข้างจะตรงกันมากเด้อค่ะเลขสองกับเลขห้าค่อนข้างจะตรงกันมากอยู่ที่พิเศษ ฮานอยพิเศษเนาะค่ะย้ำว่าฮานอยพิเศษเลขสองกับเลขห้า ค่อนข้างจะตรงกัน ในหลายๆจุดเนาะค่ะเนาะแล้วเลขทศมลักษณ์นี่ทลิโทเป็นกัมมะเด้อค่ะทลิโทก็มีแค่เลขห้าแล้วก็เลขสอง ราชาเป็นตนุก็มีตนุตนุกัมมะก็มีเลขห้าเนาะค่ะเนาะนี่เฮาย้ำกันให้ฟังเนาะค่ะตนุกัมมะก็คือเลขห้าทลิโทเลขสองก็คือทลิโทกัมมะปุตตะเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีมาก กัมมะปุตตะยามใดนี่ปุตตะนี่เลขสองแต่ว่ามาตรฐานนี่ บ่ได้บ่มีเนาะค่ะบ่มีมาตรฐานแต่หมายถึงว่า เพิ่นตรงกันเนาะค่ะเนาะ เจ้ภัทรก็ จะให้วิ่งรูดที่สองเด้อค่ะพิเศษแต่ว่าถ้าผู้ใดชอบหากะได้คือกันเพราะว่าดวงดาวสองดวงนี้มันตรงกันเนาะค่ะเนาะ เจ้ภัทรจะมองไปกว้างๆหลายน้อยเจ้ภัทรก็เลยว่างสองเนาะค่ะเนาะเจ้ภัทรก็เลยว่างสองแต่จริงๆน่ะ พิเศษนี่ก็คือหาเลยเด้อค่ะพิเศษนี่ วิ่งรูดที่หาก็ได้สองก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าเจภัทรให้ในนี่คือเลขสองเด้อค่ะเด้อ ให้เลขสองเพราะว่ามันค่อนข้างจะตรงกันแล้วมัน ทลิโทเป็นกัมมะเนาะค่ะทลิโทเป็นกัมมะนี่ซึ่ง ที่เจภัทรเคยบอกตลอดว่าทลิโทเป็นตัวเงินตัวทองเนาะค่ะเป็นตัววัดเงินวัดทองเด้อค่ะ ได้ลัคนานี่บางครั้งก็มาบางครั้งก็บ่มาจังซี่เนาะค่ะเนาะ พิเศษนี่มันบ่ได้เด่น เอ่อโจโลเป็นลาภะเด้อค่ะแล้วก็มีเลขเก้าอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะเจพัดก็มาเลยจับให้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้จับสองเก้าให้เด้ แต่ว่าเจพัดจับสองกับเก้าเด้อค่ะเด้อจับสองกับเก้าให้ที่วิ่งลูดเนาะค่ะเนาะวิ่งลูดสองกับเก้าแต่เปอร์เซ็นต์สองเก้าสิมา นี่สูงมากๆเนาะค่ะเนาะ สองเก้าสิมานี่ก็สูงมากๆสองเก้าห้าเก้าเนาะค่ะ สำหรับเลขเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขมื้อนี้ อันนี้หาเก้าเก้าหาเด้อค่ะหาเก้านี่เจพัดว่าจะเขียน ไอ้โอ้ยเขียนอันนี้อีกแล้วเนาะค่ะเอาย้ำไป ตัวเดียวกันล่ะค่ะมันจะมองว่าหลายแน่เพราะว่ามันได้เขียนแล้ว สองหานี่เอาอีกแล้วมือลั่นอีกแล้ว สรุปเนาะค่ะเนาะฮานอยฮานอยพิเศษ ระวังเบิ่นเด้อค่ะระวังเลขเบิ่นแล้วก็ให้วิ่งรูดที่สองเนาะค่ะก็คือบอกนะสองกับห้านี่ห้าก็เด่นสุดคือกันเนาะค่ะแต่ว่าเจพัดเลือกสอง เจพัดให้วิ่งรูดสองกับเก้าเนาะค่ะปกติ เจพัดให้เก้าเด้อค่ะปกติให้เก้าแต่ว่าก็ส่วนหลายเลขเจพัดมันก็มาได้ทั้งสามน้อยเนาะค่ะเนาะมันจะเวียนกันอยู่นี่ล่ะ สองหนึ่งสองสามสองห้านะคะแล้วอีกตัวหนึ่งคือสองเก้าเด้อค่ะ แล้วก็ส่วนหลักเก้าก็จะมีสี่เก้าห้าเก้า ที่จริงมันจะเป็นสี่เก้าเก้าห้าเก้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อ สี่เก้าเก้าห้าเก้าเจ็ดแต่ว่าเจพัดไปเขียนหาเก้าเจพัดก็เลี้ยวเลยแต่ว่ามาเขียนทางไต่ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเลขสามตัวจับให้คือ ห้า สองสามอยู่พิเศษเด้อค่ะ พิเศษนี่จับให้สามตัวนี่เนาะค่ะ นี่พิเศษ ห้าสองสามเนาะค่ะเนาะนี่ แนวทางเด้อค่ะแนวทาง เป็นเพียงแนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะมื้อนี้ฮานอยเนาะค่ะแนวทางของเจพัดเนาะค่ะ ฮานอยเด้อค่ะเด้อ วิ่งลูดที่สองและก็เก้านะคะพิเศษนะคะพิเศษสองแล้วก็เก้าเด่นอีกตัวหนึ่งพิเศษก็คือเลขห้าเด้อค่ะ เลขห้าก็โดดเด่นเช่นกันกับเลขสองแต่ว่าเจพัดตัดสินใจให้สองเนาะค่ะมื้อนี้เนาะแต่ว่าเน้นสุดคือสองห้าห้าสองเด้อค่ะที่พิเศษนะคะสองหนึ่งสองสามสองห้านะคะเขียนสองหม่องเนาะค่ะเพราะว่าว่าสิเขียนสองเก่ามันไปเขียนสองหาเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเนาะเขียนสองหม่องบ่แม่นว่าหลายตัวเด้อค่ะตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันเด้อค่ะหาเก่าที่จริงเป็นเก้าหาเด้อค่ะที่จริงเป็นเก้าหาตัวเจาะ เพราะว่าดาวจะเอาตามดาวที่มันมากก่อนแต่ว่าบัดนี้ตอนแรกจะเลี่ยงกันจังซี่ บัดที่นี่ก็เลย มันเป็นเก้าห้าเนาะค่ะเนาะสำหรับฮานอยปกติเน้นเก้าเนาะค่ะ เน้นเก้าแต่ว่าสองก็มาได้คือกันเนาะค่ะเนาะสี่เก้าเก้าห้าเก้าเจ็ดเด้อค่ะสี่เก้าเก้าห้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะอีกตัวหนึ่งก็สองเก้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้พิเศษเด้อค่ะ พิเศษเจพัดให้สามตัวห้าสองสามเด้อค่ะ พิเศษห้าสองสามเนาะค่ะเลขสามตัวมื้อนี้จับให้เนาะค่ะเนาะนี่เป็นแนวทางเด้อค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อค่ะ เจพัดก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเลขจะออกตัวใดเด้อค่ะเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพิเศษนะคะ พิเศษ พิเศษกับ V I P ระวังเบิ้ลนะคะ พิเศษ V I P ระวังเลขเบิ้ลเด้อค่ะเด้อพิเศษกับ V I P ระวังเบิ้ลแล้วก็วิพิเศษนี่เจพัดเน้นที่เลขสองกับเลขห้าเด่นสองตัวนี่เด่นสุดพอกันเนาะค่ะเนาะจับใส่กันไปเลยสองหาหาสองเนาะค่ะเนาะมันเด่นมากเลยจะรูดห้าก็ได้รูดสองก็ได้เด้อค่ะเด้อนี่เนาะค่ะแนวทางเนาะค่ะนี่สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะกะมื้อแลงเฮากะเบิ่งว่ามันจะเข้าบ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าท่านได้มั่นใจกะเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะ เจพัดกะคำนวณตามดวงดาวเนาะค่ะลัคนาเวลาดาวเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้กะประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับฮานอยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ